G-View Advice ASRock King IT Network Total Link สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ ohawkzone.com นะฮะ เรื่องการ์ดจอจากทาง NVIDIA ตระกูล Maxwell นะครับ รุ่นน้องสุดที่ออกมาล่าสุดก็จะเป็น GeForce GTX 950 นะฮะ เช่นเดียวกับตัวที่อยู่กับอิงวันนี้นะครับ ก็จะเป็น GeForce GTX 950 จากทาง ASUS นะฮะ ซึ่งหน้าตาตัวนี้ก็จะไม่เหมือนรุ่นที่เป็น Direct CU นะฮะ ตัวนี้จะเน้นฝาครอบสีขาวออกแบบมาให้ match กับดีไซน์ของบอร์ด Z170 Signature Series จากทาง ASUS เลยนะฮะ ซึ่งจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนั้น ประสิทธิภาพการเล่นเกมและ Benchmark เป็นยังไง เดี๋ยวอิงพาไปดูเทปนี้ครับ มาเริ่มกันที่หน้ากล่องนะครับ เช่นเดียวกันกับเมนบอร์ดและการ์ดจอรุ่นอื่นๆของทาง ASUS หลายๆ รุ่นจะเป็นธีมเกม World of Warship ซึ่งตัว Product จะให้ Exclusive Feature มาด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ที่แตกต่างกันหลักๆ จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ชื่อรุ่นตัวการ์ดจอ GeForce GTX 950 นั่นเองฮะ หมุนมาด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าซ้ายมือสุดการ์ดจอตัวนี้ธีมการออกแบบของเขาออกแบบมาให้ match กับเมนบอร์ดตระกูล Signature Series Z170 จากทาง ASUS นะฮะ ซึ่งก็มีรูปอยู่ตรงนี้เช่นกันนะฮะ ฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่น Auto Extreme Technology ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นตัวการ์ด และมีโปรแกรม Bundle GPU Tweak 2 และ XSplit Gamecaster มาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ มาดูกันที่ตัวการ์ดใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่ามีธีมสีขาวตัดสีบรอนซ์แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมแซวนิดนึงนะฮะ มันจะเหมือนกับหมวก Stormtrooper เลยนะครับ จาก Star Wars นะฮะ texture เหมือนกันนะครับ สีขาวเงาๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่ามีพัดลม 2 ตัวนะครับ Dual Fan ซึ่ง Dual Fan นี้แน่นอนดีกว่าพัดลมแบบ blower นะฮะ พัดลมแบบ blower จะใช้รอบการทำงานที่สูง ส่วน Dual Fan นี้ในเมื่อมี 2 พัดลมก็หมายความมันมีหน้าสัมผัสของใบพัดที่เยอะทำให้สามารถใช้รอบการทำงานที่ต่ำลง และรอบการทำงานที่ต่ำลงนี้ หมายความว่าเสียงก็จะเงียบลงด้วยครับผม ด้านข้างนะครับกับด้านดูกันก่อน จะเห็นว่ามีช่องตรงนี้นะครับ เพื่อให้ลมออกด้วยเช่นกัน เพราะว่าตัวซิงค์นั้นจะเป็นแบบอลูมิเนียมที่มันมีฟินอยู่นะครับ เวลาพัดลมเป่าอัดก็จะลอดออกมาด้านนี้นะครับ ด้านบนก็มีด้านข้างก็มีตรงกลางจะเป็นโลโก้ ASUS ครับผม ทางด้านบนขยับขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าตัวการ์ดนี้มีเฟรมเป็นเหล็กนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นประโยชน์นะ เพราะว่าการ์ดจอสมัยก่อนนะครับเขาไม่มีเฟรมตัวนี้เวลาใส่ไปนานๆมันก็งอนะครับ เพราะว่าการ์ดมันก็ถูกดูดลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะฮะ ตัวนี้ก็จะให้เหล็กค้ำมาแล้วนะครับ ซึ่งยึดติดกับตัว PCB เลย เวลาเราถอด sink ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะถอดเหล็กนี้ออกนะฮะ นี่ก็สามารถเปลี่ยน sink ได้อะไรปกติครับผม ตัวนี้นะครับมีช่องเสียบ Bridge SLI มาให้ 1 ตัวครับผม ในส่วนของ Power Input นะครับการ์ดตัวนี้ก็ใช้ TDP ประมาณ 90 กว่าวัตต์นะครับ ตรงนี้จะต้องเสียบไฟพลังงานจากทาง Power Supply เป็นแบบ 6 พิน 1 หัวครับผม การ์ดตัวนี้นะครับจะกินพื้นที่ 2 สล็อต แต่เรามาดู I/O กันดีกว่านะฮะ I/O จะมีหลักๆ คือซ้ายมือสุด Display Port DVI และ HDMI ครับผม เราแกะ sink นะครับ ซึ่งถ้าซื้อไปเองนะฮะจะมีวอยแปะอยู่นะครับ คุณก็ไปเล่นวิธีอะไรของคุณก็ได้นะครับ ลอกวอยก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรา จิ้มเข้าไปอย่างนี้คือประกันตัวนี้จะขาดนะครับสำหรับการ์ด เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้แกะนะฮะ เพราะว่า sink ตัวนี้มันก็น่าจะเป็น sink ที่โอเคอยู่แล้วนะฮะสำหรับ Dual Fan ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง ตอนนี้เรามาแกะกันก่อนนะฮะ หลักๆแล้วพวก sink after market ถ้าไม่ใช่ sink เดิมแบบ blower อะไรอย่างนี้นะฮะจะถอดน็อต4ตัวอย่างที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้นะฮะก็ถอดง่ายได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวัง ถอดเสร็จแล้ว เราขันน็อตแค่ 4 ตัวเราก็โยกมาได้เลยนะครับ ในที่นี้อีกจุดหนึ่งนะฮะถ้าจะถอด sink ต้องระวังก็คือไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้นะฮะ ไอ้ตัวปลั๊กพัดลม 4 pin ถ้าเรากระชากมาแรงๆนะครับหัวข้างในก็อาจจะหลุดออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ระวังกันหน่อยนะครับ หรือว่าอันนี้เราถอดให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นเราขอไม่แกะอันนี้ออกมาแล้วกันนะฮะ มาดูที่ตัว PCB กันก่อนนะครับ PCB ของ ASUS GTX 950 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบกันพวกความชื้นมาแล้วนะฮะอันนี้ก็หมายความว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานตามสภาวะปกตินะฮะ GPU อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็น Maxwell 2 ของ GTX 950 นะครับ จะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะฮะ โดยที่ล้อมรอบด้วยเม็ดแรมจากทาง Samsung นะฮะ GDDR5 นะครับ มีทั้ง 2 ด้าน ด้านนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ อย่างที่เห็นเลยจะมีมาอีก 2 เม็ดตรงนี้ อื่นๆนะครับ พวกภาคจ่ายไฟ หามาดูตรงนี้นะครับ Super Alloy Power นะครับ ตามที่เขียนอยู่เลย SAP นะฮะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีของทาง ASUS ที่เขาเน้นเรื่องความทนทานแล้วก็พวกเสถียรภาพในการใช้งานนะครับ เราสามารถเปิดทิ้งทั้งวันทั้งคืนในอุณหภูมิ Full Load ขณะมีความร้อนแล้วก็โหลดหนักๆได้นะครับ ในที่นี้ก็เป็นวัสดุที่มีคุณภาพมากกว่าพวก MOSFET แล้วก็ Capacitor ทั่วๆไปนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูโปรแกรม GPU Z ก่อนนะครับสำหรับ NVIDIA GeForce GTX 950 จากทาง ASUS ตัวนี้นะฮะก็ชื่อขึ้นตรงรุ่นนะครับ Sub Vendor ASUS นะฮะ Shader มี 718 Unified Unit นะฮะโดยที่เป็น Direct Support 12 แล้วตัวนี้ RAM 2 GB จากทาง Samsung แบบ GDDR5 นะฮะ Bus Width 128 บิต ส่วน GPU Clock ของเรานะฮะ base อยู่ที่ 1076 MHz และ Boost อยู่ที่ 1253 MHz ส่วน Memory นั้นจะอยู่ที่ 1653 MHz นะฮะ ตัวนี้ก็ OC มานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกัน เดี๋ยวเรามาดูคะแนน Benchmark กันนะครับ เริ่มกันที่ 3D Mark Fire Strike คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับ 3D Mark Fire Strike นะฮะตัวนี้ทำได้ที่ 5,635 คะแนน โดยที่มี Graphic Score นะฮะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ 6,478 Physics Score 8,034 และ Combine Score ที่ 2,326 ครับผม อันนี้นะครับเรามาลองเล่นเกมกันบ้างนะฮะเกม GTA 5 นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่คนถามมาเยอะที่สุดนะครับว่าเล่นได้ไหมปรับได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมจะลองปรับแบบเน้น frame rate ดูนะฮะซึ่งผมอย่างที่เห็นนะครับ Resolution 1080 นะฮะ ทุกอย่างปิดนะครับ VSync ปิดนะฮะ Density Variety Scaling เต็ม ส่วนพวก Texture แล้วก็อะไรต่างๆ ผมจะทิ้งไว้ที่ High ทั้งหมดนะฮะ โดยที่ไม่เปิด MSAA นะครับ Setting ตามนี้เลย เดี๋ยวเราดู Benchmark กัน โอ้ เริ่มมาที่ 90 กว่า 100 นะครับ อันนี้เพราะว่าเราปรับ High และไม่ได้เปิด MSAA นะฮะ แรมก็ยังเหลือใช้กันอยู่นะครับ อย่างที่เห็น ก็ยัง 90 กว่าอยู่นะครับ ตรงนี้ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้สบายมากนะครับสำหรับการปรับ High แต่ว่ายังไม่ Very High ยังไม่ Ultra นะครับ อันนี้เราลองเปรียบเทียบกันดูเฉยๆ เพราะว่าเทปที่ผ่านมาเรา test GTX 950 ไปหลายตัวแล้วนะครับ 100 กว่านะครับ Transition กลางวันกลางคืนฮะ อย่างที่เห็นนะครับ เฟรมขนาดนี้ถ้าจอคุณเป็น 60 Hz อาจจะมีภาพกระตุกหรือว่าภาพขาดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า refresh rate ของจอมันไม่ถึงกับเฟรมของมันนั่นเองนะครับ อันนี้นะฮะจะเป็นฉากน้ำนะครับ ซึ่งอันนี้จะ render หนักที่สุดนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเฟรมตกไปต่ำสุดเท่าไหร่ ก็ยังอยู่ใน range 70 กว่าๆอยู่นะฮะ ถ้าภาพขาดหรือภาพกระตุกไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าจอเรา refresh rate แค่ 60 นะฮะ มันกระพริบตาม frame rate ไม่ทันนะฮะ อันนี้แหละครับคือเหตุผลที่เราต้องซื้อจอพวก 120 Hz 144 Hz หรือว่าจอ gaming ทั้งหลาย ถ้าการ์ดจอเราสามารถปั่นประสิทธิภาพได้เฟรมตามเฮิร์ตของเขานะครับ 120 เฟรมก็ใช้ 120 เฮิร์ตขึ้นไปนะฮะ แต่ว่าอย่างที่เห็นก็ยังโชคดีนะครับ ที่ยังไม่มีภาพขาดหรือว่าภาพกระตุกตัวนี้ ยืนพื้น 80 กว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้แหละฮะ เพราะว่าจะมีการจราจรในเมืองซึ่งเฟรมสูงที่สุด peak ตอนนี้นะครับ ดูซิว่าขึ้นไปที่เท่าไหร่ 120 กว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมน่าจะให้คำตอบได้แล้วแหละว่า GTA 5 ตัวนี้ปรับ High Resolution 1080 ส่วนพวก Draw Distance อะไรต่างๆ ผมไม่ได้ไปยุ่งนะฮะ ก็จะเห็นว่าระยะไกลๆยังมีเบลออยู่นะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับสูงกว่านี้ ปรับ Draw Distance เพิ่ม ปรับ Texture Detail อะไรต่างๆ ที่ Very High หรือว่า Ultra ได้ แต่ว่าปิด MSAA การ์ดตัวนี้ก็จะสามารถทำ frame rate ได้อยู่ประมาณ 50-60 ขึ้นไปนะครับ ลองดูว่าถ้ามันชนเฟรมจะตกไปที่เท่าไหร่ ก็ตกไป 80 ต้นๆนะฮะ เดี๋ยวดูระเบิดบ้าง 70 ต้นๆนะครับ ถือว่าต่ำที่สุดแล้วนะฮะสำหรับการจราจรในเมือง เรามาดูอุณหภูมิกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรา idle อยู่นะฮะ จะเห็นว่าโหลด 0% นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 38 องศาเซลเซียสนะครับ ยังนิ่ง ๆ อยู่นะฮะ พัดลมรอบ 36% 1,195 รอบยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง full load ดูซิว่ามันจะโดดไปที่เท่าไหร่ โดดขึ้นมาทันทีที่ 49 องศาเซลเซียสนะฮะ โดยที่รอบพัดลมก็ยังเบา ๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สัก 15 นาทีแล้วกัน มาดูซิว่ามันจะไปหยุดนิ่งที่เท่าไหร่ ผมทิ้งไว้กว่า 15 นาทีละนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิไปนิ่งอยู่ที่ประมาณ 68 องศาเซลเซียสนะครับ อาจจะมีสวิงอยู่บ้างนิดหน่อยนะฮะ 67 68 นะครับ อย่างที่เห็นรอบพัดลมนะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ 64%นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรอบที่ค่อนข้างสูงนะครับ 2,000 กว่ารอบตรงนี้ถึงแม้จะมีพัดลม 2 ตัว ผมได้ยินเสียงเบาๆนะครับ แต่ว่าถามว่าเป็นการรบกวนไหม ถือว่ายังนะครับ เพราะว่าพัดลมหม้อน้ำผมยังดังกว่านี้อยู่นะฮะ ตรงนี้ 2,100 รอบนะครับ โหลด 99%ถึง 100%นะครับ อย่างที่เห็นเลย ถือว่าเป็นการที่ยังคุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ เพราะว่ายังอยู่ต่ำกว่า 70 องศาอยู่ฮะ อันนี้นะครับจะเป็นการบริโภคพลังงานหน่วยเป็นวัตต์นะฮะ idle อยู่ที่มาตรฐานนะครับ 60 ประมาณ 58 60 นะฮะ เพราะว่าอันนี้ทาง System นะครับยังไม่มีโหลด เดี๋ยวเราจะลองกด full load การ์ดจออย่างเดียวนะครับ ดูซิว่าขึ้นไปที่ประมาณกี่วัตต์ ขึ้นมาที่ 160 ปลายๆนะครับ ก็ตีไปซะว่า 170 วัตต์ละกันนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่บริโภคพลังงานถือว่าต่ำอยู่นะครับ เทียบกับประสิทธิภาพที่ได้ เพราะว่าการ์ดสถาปัตยกรรม Maxwell 2 ของ NVIDIA นั้นขึ้นชื่อเรื่องประสิทธิภาพต่อการบริโภคพลังงานที่ดีอยู่แล้วครับ การ์ดจอ GTX 950 จากทาง ASUS ตัวนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ออกแบบมาเหมาะสมกับบอร์ดซีรีส์ Z170 Signature นะครับ รุ่นสีขาวๆที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Z170A หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ส่วนเรื่องประสิทธิภาพของเขานะครับ วันนี้ผมลองเล่น GTA 5 แบบปรับ High Resolution 1080 นะครับ ยังไม่ใช่ Very High หรือ Ultra MSAA ปิดนะฮะ จะเห็นว่าประสิทธิภาพนั้นโดดขึ้นมา100 กว่าเฟรม 120 เฟรมมั่ง ต่ำลงมาก็ต่ำสุดที่ 70 80 นะฮะ ถือว่าเป็นการ์ดที่ถามว่าเล่นได้ไหม GTA 5 เล่นได้และเล่นได้ดีมากด้วยนะครับ กับประสิทธิภาพระดับนี้ ราคาอยู่ที่ 5,690 บาทนะครับ ถือว่าเป็นการ์ดระดับ mainstream ที่มีประสิทธิภาพต่อราคาและการบริโภคพลังงานที่คุ้มค่ามากนะครับ ตัวนี้เรื่องอุณหภูมิก็เช่นกันนะฮะ ตัวนี้ถือว่าคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการ์ดซีรีส์ Maxwell 2 จากทาง NVIDIA ตัวนี้ ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งการ์ดตัวนี้มาให้อิงได้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclock Zone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ episode หน้าที่ Overclock Zone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ